อันนี้เป็นสภาพหลังจากที่ผมใช้งาน 1 ปีเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวสายนะครับ หรือตัวหัวเข็มขัดนะครับ หลังจากที่เราใช้งานมาประมาณ 1 ปีเต็มเนี่ย มันจะมีความเสียหายอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้าง หรือมันยังทนทานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมได้จากคลิปนี้
อย่าลืมกดติดตามผมกับน้องด้วยนะคะ
โดยปกตินะครับต้องใส่เข็มขัดในการทำงานอยู่ทุกวันนะครับ ผมก็ได้ซื้อเข็มขัดยี่ห้อนี้มานะครับ ด้วยความชอบที่แบบ ราคาเขาค่อนข้างสมเหตุสมผล แล้วก็ผมดูรีวิวจากหลาย ๆสำนักแล้วแบบ คิดว่าเขาเป็นแบรนด์ที่แบบไม่น่าเบื่อนะ ใช้ได้แบบ ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นสภาพหลังจากที่ผมใช้งาน 1 ปีเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวสายนะครับ หรือตัวหัวเข็มขัดนะครับ หลังจากที่เราใช้งานมาประมาณ 1 ปีเต็มเนี่ย มันจะมีความเสียหายอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้าง หรือมันยังทนทานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมได้จากคลิปนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่มากับกล่องก่อนนะครับ เนื่องจากตอนนั้นที่ผมซื้อมาผมก็ไม่ได้รีวิวเลยนะครับ อันนี้เป็นถุงผ้า นะครับ ที่ใส่เจ้าเข็มขัดตัวนี้มาก็เป็น Salvatore Ferragamo นะครับ เป็นวัสดุเป็นเหมือนผ้าดิบแต่ว่ามีความนุ่มนะ ตัวนี้ Made in Italy นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีถุงเล็กๆเนี่ย อันนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาใส่หัวเข็มขัดมานะครับ แยกจากสายมาต่างหาก แล้วก็มีในส่วนของอันนี้เป็นซองเก็บ พวกใบเสร็จต่างๆนะ ผมซื้อมา 1 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นราคา 17,900 บาท นะครับ ณ วันนี้เองเนี่ยราคาน่าจะขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของแท็ก นี่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมด เวลาเราซื้อพวก Luxury Brand นะเพื่อนๆนะ เราก็ต้องแบบเก็บเขาอย่างดีหน่อยนะครับ พวกอุปกรณ์ใดๆต่างๆที่มาพร้อมกับตัว ของเนี่ย เราเก็บไว้นะครับ วันหนึ่งถ้าเราขายเราเบื่อเราอยากจะเปลี่ยนมือเนี่ย สิ่งของพวกนี้สำคัญมากนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ หัวเข็มขัดกันก่อนนะ หลังจากที่ผมใช้งานมาเต็มๆ1ปีเต็มเลยนะ นี่ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสีแบบ ค่อนข้างที่จะแบบรมดำนิดๆนะนี่ อันนี้หลังจากที่ผ่านการใช้งานมา 1 ปี ข้อดีของตัว เข็มขัดของ Salvatore Ferragamo เนี่ย มันสามารถที่จะแบบถอด เปลี่ยนสายอย่างเดียวได้ อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะ อาจจะเหมือนแบรนด์พวก Hermes เนี่ยก็ทำการเปลี่ยนเฉพาะสายได้เช่นเดียวกัน ก็ทำให้เราประหยัดในเรื่องของการซื้อหัวไปได้ นะครับ ซึ่งหัวเข็มขัดมันค่อนข้างมีมูลค่าแพง นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหม อันนี้จากการใช้งานประมาณสัก1ปีเต็มเนี่ย มันก็จะมีร่องรอยของการที่แบบไปโดนตามโต๊ะ ตามเวลา เรา ใส่ขับรถบ้างอะไรบ้าง ชนขอบนู่นนี่นั่นก็มีรอยบ้าง แต่ผมคิดว่ารอยค่อนข้างน้อยมาก วัสดุเขาค่อนข้างที่แบบ ทำมาดีมากๆเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษนะเพื่อนๆแค่ใช้ผ้าธรรมดาเช็ดเองผ้าแบบ ไมโครไฟเบอร์บางทีก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเนี่ยนะครับนี่โลโก้ชัดเจน นะครับเป็นรูปเกือกม้ารูปทรงประมาณนี้ อันนี้ในส่วนของหัวเข็มขัดหลังจากใช้มาประมาณ1ปีเต็มนะผมยังรับสภาพได้อยู่ยังสวยงามอยู่ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเขียนว่า Ferragamo Made in Italy นะครับงานละเอียดมากๆทีนี้มาดูในส่วนของสายกันบ้างตัวนี้ใส่ได้2สีด้วยกันรุ่นนี้เป็นรุ่น reversible หรือว่าใส่ได้2ด้านแล้วก็เป็นหนังเกรนเวลาเพื่อนๆจะซื้อเข็มขัดสักหนึ่งอันนะผมอยากให้เพื่อนๆดูอย่างนี้นะ คือเข็มขัดเนี่ยหนึ่งคือ ถ้าเราจะซื้อราคาแบบเนี้ย Ferragamo หรือ Hermes หรือแบรนด์อื่นๆก็ตามเนี่ยเวลาเลือกผมอยากให้เพื่อนๆนะดูว่าโอเคหนึ่งละมันสามารถที่จะแบบใส่ได้2ด้านไหม อย่างนี้อีกด้านหนึ่งสีดำ อีกด้านหนึ่งเป็นสีน้ำตาล ผมเลือกตัวนี้มานะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง2สีนะบางทีเราใส่รองเท้าแบบออกแนวสีน้ำตาลเนี่ยเราก็ใช้เข็มขัดสีน้ำตาล แล้วก็บางทีเราใส่รองเท้าหนังสีดำเราก็ใช้เข็มขัดหนังสีดำแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับอยากให้ดูตรงนี้ คือเวลาเลือกเนี่ยผมอยากให้เลือกรุ่นที่แบบมันเย็บขอบมาแบบนี้ เนี่ยขอบตรงนี้ มันจะทนมากๆเลย นะครับอันนี้เป็นหนังเกรนนะเป็นหนังนิ่มๆหนังแบบ เหมือนยี่ห้อ Hermes แหละเขาก็จะมีหนังตัวนี้เหมือนกันหนังเกรน ทีนี้เรามาดูนะหลังจากที่ผมใช้งานประมาณ1ปีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความที่แบบ เห็นไหม หนังมันก็อาจจะ โค้งไปบ้างนะ ส่วนที่มันโค้งเนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นจุดที่เราใส่ทางด้านหลังแล้วเวลาเรานั่งทำงาน นะมันก็จะนั่งขับรถอะไรนานๆเนี่ยมันก็เกิดความโค้งตรงนี้เกิดขึ้นมานะแต่ในเรื่องของ ความเสียหายเรื่องของแบบ เนี่ย ขอบต่างๆอะไรพวกนี้ยังอยู่ดีมากๆเลยนะ ยังไม่ได้มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ในส่วนของรูที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยผมใส่รูสุดท้ายเลยนะ อันนี้เป็นขนาด 95 ผมใส่รูสุดท้าย มันก็จะมีความที่แบบรูมันเสียทรงไปบ้างนะแต่หัวเข็มขัดที่ล็อกตรงเนี้ย ก็ยังล็อก ปกติแน่นปกติ นะครับ นี่นะครับหลังจากใช้งานมาประมาณ1ปีเต็มๆแล้วเพิ่งกลับมารีวิววันนี้เลยซื้อเมื่อพฤศจิกา 2021 ยังถือว่าใช้ได้ดีมากแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยสำหรับตัวเข็มขัดหนัง Ferragamo นะครับ เส้นนี้ที่ผมได้มาตอนนั้น 17,900 ราคาเต็มไม่มีลดสักบาทหนึ่ง นี่ ครับ เวลาที่เพื่อนๆจะ ใช้งานพวกเข็มขัดต่างๆเนี่ยเวลาเราใช้งานเสร็จอ่ะผมจะใช้วิธีการที่ผมจะไม่แขวนนะแต่ผมจะใช้วิธีการม้วนแบบนี้ นี่ผมจะม้วนเก็บอย่างนี้ทุกวันเลย ทุกๆวันผมใช้งานเสร็จผมก็จะม้วนเก็บอย่างนี้ ให้มันอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย1ปีเต็มที่ผ่านมาผมเก็บอย่างนี้ตลอดเลยทีนี้เวลาเพื่อนๆจะแบบ สวิตช์ข้างกันเนี่ยเพื่อนๆกดล็อกตรงนี้ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะแล้วสมมุติเราอยากจะใส่สีดำเนี่ย ไอ้วันที่เราเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับกลางคืนวันนั้นเนี่ยเราม้วนอีกด้านหนึ่งอ่ะ กลับเข้ามาก่อนเพื่อให้มันแบบ สายมันจะไม่กระดกอ่ะเวลาเราใส่อ่ะเราก็ม้วนเก็บไว้อย่างเงี้ย นะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนมาอีกด้านหนึ่งนะเราม้วนเก็บไว้ก่อน เนี่ยประมาณสัก ช่วงกลางคืนคืนหนึ่งอ่ะเราม้วนเก็บไว้เลยแน่นๆเลยเช้ามาตรงฝั่งที่ เราเปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะได้ไม่กระดกขึ้นอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากการใช้งานมาประมาณ1ปีเต็ม นะครับก็นี้เข็มขัด Ferragamo เป็นอะไรที่ผมคุ้มนะคือผมใช้มา1ปีเต็มๆเลยแล้วก็ใส่ทุกวันทำงาน นะปีหนึ่งก็200กว่าวันเนี่ยผมใส่เข็มขัดเส้นนี้เส้นเดียวเลยนะครับเพราะว่าอยากจะดูเรื่องของความคงทน ความคุ้มค่าคุ้มราคาในการใช้งานด้วย นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเรื่องของด้ายขาดหรือขอบแตกอะไรไม่มีเลยนะดีมาก มีจุดเดียวคือมันตก ของช้างประมาณนี้โค้งๆแบบนี้ อันนี้ก็ไม่แปลกเพราะว่าเวลาเรานั่งทำงานเนี่ยมันต้องนั่งแล้วด้านหลังเราเนี่ยนะครับมันโค้งอยู่แล้วมันมีความยืดหยุ่นมันมีเรื่องของสรีระร่างกายที่มันพาไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่แปลกใจอะไรนะเพียงแต่ว่ามันไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่อะไรก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็หัวของมันก็ไม่ได้เสียหายมาก นะครับอันนี้เป็นในส่วนของเข็มขัด Salvatore Ferragamo Made in Italy เส้นนี้ที่ผมใช้มา1ปีเต็มๆก็เอามาให้เพื่อนๆดูว่าหลังจากใช้งานมา1ปีเต็ม สภาพมันยังดีอยู่หรือเปล่าแล้วมันเหมาะสมมันคุ้มค่ากับการลงทุนใส่แล้วมันดู luxury มันดูมีสไตล์มันเหมาะกับการทำงานเหมาะกับ มาดของเราแล้วก็เหมาะกับการที่เราต้องไปติดต่อคนเยอะๆนะครับมันก็ช่วยเสริมลุคอะไรอย่างเงี้ยให้พวกเราได้นะครับสำหรับ ตัวเข็มขัดอันนี้ก็รีวิวคร่าวๆ นะครับเป็นรีวิว1ปีหลังจากใช้งาน เข็มขัด Salvatore Ferragamo นะครับว่ายังอยู่ดียังสวยงามอยู่หรือเปล่านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ VinTer Story ในการทำคลิปดีๆต่อๆไปแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์ใดๆมีเข็มขัดรุ่นอื่นมาแนะนำผมก็ยินดีนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย